แนะนำชุดคิท ที่สำหรับผู้เริ่มต้นนะคะ ของดาวจะเป็น กาวสูตรหนึ่งนะคะสำหรับพื้นผิวทั่วไปพวกงานสานต่างๆนะคะ วัสดุธรรมชาติงานไม้นะคะ เราจะใช้เป็นกาวสูตรหนึ่งนะคะ ชุดนี้นะคะประกอบไปด้วยนะคะ อุปกรณ์ครบชุดเลยค่ะนี่จะมีเป็นฟองน้ำนะคะ แล้วก็มีแปรงทากาว แล้วก็แปรงทาวานิช มีกาวสูตรหนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร แล้วก็เคลือบมันนะคะ วานิชเคลือบมัน หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ในชุดนี้นะคะก็จะมีกระดาษให้นะคะสี่แผ่นค่ะ เป็นกระดาษแนปกินไซส์ สามสิบสามคูณสามสิบสาม สี่แผ่นเลยค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะเลือกลายได้โดยที่เข้าไปเลือกลายที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เดคูพาจ ดอท คอม ค่ะ จดชื่อมานะคะ เช่น เอส หนึ่ง สอง สาม เท่ากับหนึ่งแผ่นแบบนี้นะคะ เราก็จะไปจัดมาให้นะคะ โดยที่ชุดนี้นะคะชุด ชุดกาวสูตรหนึ่งนี้นะคะจะราคา สองร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ แล้วก็ชุดกาว พี วี ซี นะคะ จะใช้สำหรับ หนัง พี วี ซี นะคะพวงกุญแจ พี วี ซี หรือว่ากระเป๋าสาน พี วี ซี ค่ะ ก็กระเป๋าสานพลาสติกนะคะ ก็จะราคา สามร้อยสิบ บาทค่ะ ตัวนี้นะคะเอาไปลองเป็นชุดทดลองค่ะ ชุดเดียวนะคะนี่พร้อมกระดาษสี่แผ่นเลย เลือกลายได้เองด้วย ก็สามารถที่จะเอาไปทำตะกร้าสานนี่ โอ้โห ดาวว่านี่ไม่ต่ำกว่าห้าใบนะคะ ถ้าเราทาแบบ ไม่ได้ทิ้งทิ้งขว้างๆอะทาแบบประหยัดประหยัดหน่อยคือบีบทาบีบทาแบบนี้ใช้ได้ประมาณห้าใบอย่างจำต่ำเลยค่ะ เพราะว่ากาวนี้เราทาแค่รอบเดียวนะคะ แต่ส่วนวานิชจะเปลืองหน่อยเพราะว่าเราทาสองรอบใช่ไหมคะ มันก็อาจจะใช้เยอะหน่อยยังไงนะคะ เพื่อนๆคนไหนต้องการนะคะ จะนำไปสอนจัดเป็นชุดแบบนี้เป็นราคาส่งดาวมีให้ค่ะ หรือว่าจะลองเอาไป ลองทำก่อนนะคะ คุณครูคุณครูนะคะ ลองสั่งไปทำก่อนนะคะ แล้วถ้าเผื่อโอเค ชอบผลิตภัณฑ์ของดาวนะคะ แล้วก็ทำได้คล่องแคล่วแล้ว จะเอาไปสอนนะคะ ก็มาสั่งของดาวเป็นลิตร ดาวก็จะจัดให้ค่ะ